วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เป็นสั่นซะก่อน
วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่
อ๋อคุณตากล้องมา แล้วเรียบร้อย
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปา
นี่ ที่
ดง
ต่อมาที่นะมาแบบใช้ด้วยกันนั่นแหละ
ลูกก้ม กราบลง หนุนนำ
บัดยามซ้ำกันเนาะ
ด้วยบุญความดี
บัดยามซ้ำกันเออกอกน้ำมึงกูก็แตะดอก
องค์ปู่ปาริจิต
เอ อคนไทยน่ะเขาบอกนะ
พิชิตหมู่มารไพ
เออตอนถูกกันอุ้ยเบายังละมวน
รี กราบปู่ลงทินดินนี้
อืมตดคือหอมเลยหอมเลยตดดูเฮ้ยหอม
ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้
เออ เดี๋ยวเราหูกันมากโอ้
ด้วยบารมีปริจิตนา
บ่ตดก็ว่าตด อะไร
คา
เอาก็มันเรื่องจริงเนี่ย เรื่องจริงนะนี่นะ วัฒนธรรมไทยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ คนเรา
แต่ต่อต่อต่อแค่นี้นะ
คนเราถ้ามนุษย์ภาษา
ลุงต่อแค่นี้ป่ะเออบ่ต่อไปที่เจ้าแล้วเพื่อที่เจ้าอยากใส่มันใส่น้ำกันก็ได้บ่ซื้อมาต่อซื้อว่าวมาผัด
มันคงไม่เป็นเรื่องดอก เออ
วาวนี่ก็วาวตันว่าก็สี่หุงก็ไม่เกินยี่ห้าบาทสามสิบบาท ก็ต่อเจ้าก็ ซื้อมาเผื่อเขาเนี่ยเขาซื้อไม่ครบเห็นไหมเนี่ยเขาต่อตรงเขาก็ต่อไว้เผื่อไปใช้น้ำหลังบ้าน บางครั้งเราต่อเยอะเลย โอ้ทำให้ขนาดนี้มันมีที่ไหน โลกเนี้ยมีนายพลคนเดียวนี่แหละ นายพลผู้ใจกล้า โดนด่าไม่รู้ เดินมาปุ๊บ เดินมา กับข้อต่อตรงกับกาวมา
จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เหลือแค่ต่อนะคะ นี่ค่ะหลังร้านก็จะได้มีน้ำใช้แล้วนะคะ ก็จะได้รดน้ำหลังร้านด้วย นะต้นไม้นะ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาปุ๋ยมาใส่ นะแล้วก็รดน้ำนะคะ ให้มันชุ่มเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยว โอ้เราต้องไปหาสายยาง
เดี๋ยวใบใหม่
อืมนั่นแหละเดี๋ยววันนี้จะใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำโอ้
คนคนคนจักหน่อย ติดเป็นร่องติดร่องเลย
อุ้ย
อืม อะ
ไอ
อะไรนี่นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟซี
พี่เอาจัดไอ้
นี่นะเอฟซีต่อสายน้ำต่อหลังร้านเรียบร้อยเลยนะคะ
ข้อต่อไอ้ตรงที่ใส่เกลียวอ่ะ
วันนี้ช่างใหญ่นะ ลุยภารกิจกันนะคะ
ใช่ ข้อต่อที่เป็นเกลียวในอะครับ
เนี่ยก็จะได้มีน้ำใช้หลังร้านกันแล้วนะคะทุกคน เย้เฮลั่นเลยนะพี่น้อง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ